คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ FC นะครับมิตรรักที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ เป็นสูตรตารางวันนะครับ ของถุงเงินนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับ สูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ สูตรของแอดนะครับงวดก่อนนะครับก็เข้า 3003 ตัวเจาะ ก็ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีและก็ตัวเด่นด้วยนะครับ ก็ได้พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรเจาะ 2 ตัวเน้นนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคย จะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่า ไปรับชมสูตรตารางวันถุงเงินพร้อมกันเลยนะครับในข้อสอบประจำวันจันทร์นะครับที่ 11 สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2568 นะครับ จะโดนอกโดนใจ FC มิตรรักหรือเปล่า ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะนะครับ2ตัวเน้นๆนะครับ สูตรตารางวันถุงเงินนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับ แนวทางของลาวพัฒนานะครับ ในปีพ.ศ. 2568 นะครับ หรือว่าเดือนสิงหาคมนะครับ ก็เดินทางมาถึงครั้งที่ 4 แล้วนะครับ ข้อสอบล่าสุดนะครับออกอยู่ที่ 979503 นะครับ บางที่นะครับผมเอา 79 เป็นข้อสอบล่างนะครับ บางที่ก็เอา 97 บางที่เอา 95 นะครับ ข้อสอบเลขล่างแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับ 503 บนด้วยกันนะครับงวดนี้นะครับสูตรเจาะ2ตัวแอดได้ 3 กับ 6 นะครับ เจาะเข้า 0330 ก็ยินดีกับ FC มิดดักที่มีความโชคดีนะครับ ทั้งรูดทั้งเจาะ นะครับ ก็ได้พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากชมสูตรตารางวันนะครับ เป็นสูตรตารางวันถุงเงินนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเช่นเคยนะครับ ช่องแอดมินคิมนำโชคโปรโดก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับ เป็นสูตรตารางวันถุงเงินนะครับแอดก็มี 3 สูตรนะครับ ก็จะมีสูตรถุงเงินนะครับ สูตรเดินดี แล้วก็สูตรมังกรทอง นะครับ มี 3 สูตรนะครับ สูตรไหนเข้าดีก็จะใช้ต่องวดนะครับแอดก็จะใช้สูตรถุงเงินนะครับ สูตรนี้นะครับใช้ได้ข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับผมเป็นเลขตารางวันนะครับจะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนแอดก็จะมาคำนวณให้ชมวันนั้นนะครับออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์ ออกอังคารก็คำนวณวันอังคารนะครับก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับข้อสอบล่าสุดนะครับ ออกวันศุกร์นะครับแอดจับได้6แล้วก็3นะครับ8กับ3ตัวเดียวกันนะครับแอดเรียก3ก็จะมี0330นะครับ97ก็มานะครับท่านไหนเอา97เนาะ3003นะครับตัวเด่นได้เจาะให้แน่นอนนะครับ03ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีต่อไปจะเป็นวันจันทร์นะครับจะมีเลข1เลข9กับเลข6กับหัวได้เลยเลข7เลข4เลข5เลข0คือเลขส่วนเกิน สามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับวันนี้แอดก็จะใช้สูตรของมังกรทองนะครับสูตรถุงเงินนะโทษที สูตรถุงเงินนะประมาณ5ตัวนะครับสูตรจากทางช่อง1ตัวรวมกันเป็น6ตัวนะครับเป็นเลขผสม ก็จะมีเลข0นะครับ0 5 3นะครับ7 9แล้วก็6นะครับสำหรับสูตร ชุดวินนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบจับวินนะครับ สำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับสายวิ่งสายรูดเน้น รูดอยู่ที่3แล้วก็9นะครับรูด3กับ9นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ2ตัวเด่นนะครับ สำหรับ3นะครับแอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับชอบก็คือรูดเลยนะครับเน้นไปอยู่ที่03 31แล้วก็35นะครับ31ก็คือเลขคัดออกไปนะครับประมาณนี้สำหรับเด่น3หรือกลัวพลาดก็จะเป็น03 31 35 39 36ก็ได้นะครับถ้ากลัวพลาดสำหรับในบ้านแอดจะเจาะ5คู่นะครับเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะสูง นะครับเจาะ5คู่หรือว่ารูดเลยหรือว่าจับชุดวินโอกาสพลาดมันจะน้อยนะครับ สำหรับตัวที่2นะครับเน้นไปอยู่ที่ เน้นรูดอยู่ที่9นะครับจะมี09 9009นะครับ9339นะครับ7997นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ เด่น9นะครับ หรือกลัวพลาดก็รูดเลยนะครับไม่รูดก็จะเป็น09 91 93 95 96 97นะครับสำหรับในบ้านแอดจะเจาะให้ประมาณ5คู่หรือ6คู่นะครับจะคัดเสริมให้อีก นะครับสำหรับหน้าบ้านเจาะ3คู่นะครับเดี๋ยวพี่น้องว่ามันเยอะ ตามนี้นะครับสำหรับ 9 สำหรับ 9 มานะครับ อย่างที่แอดแจ้งนะครับ 9 กับ 6 มันตัวเดียวกัน ถ้าตัวเด่นมาแอดคิมจะกลับนะครับ ใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับ เป็น 60 เป็น 36 มันชอบกลับหัวนะครับ เป็น 67 76 นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเห็น 9 ตัวเด่นมาแอดคิมกลับอย่างเดียวนะตัวเด่นนะครับตามนี้นะครับสำหรับแนวทางสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ สำหรับสูตรเจาะ4ตัวหรือว่า6ตัวนะครับ จะใช้เป็นเลขผสม นะครับคัดออกมาได้เลขในตาราง 7 5 6 9 นะครับ 9 5 3 1 9 5 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น 0 4 9 7 นะครับเลขผสม สำหรับข้อสอบชุด 6 ตัวเด่นเด่นตัว 6 นะครับ6ตัวก็จะเป็น 9 6 5 0 9 3 นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบตัวเด่นชุด 6 ตัวนะครับ สำหรับข้อสอบเบิ้ลนะครับ ก็จะมีเบิ้ล กันไว้ให้ที่ 3 3 9 9 นะครับ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันแอดกลับให้เลยนะครับกลับหัวใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่ ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางจากทางช่องแอดคิมนำโชคพอแล้วก็มานำเสนอ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับ ผมก็เข้า 30 ตัวเจาะนะครับ FC พี่น้องชื่นชอบสูตรแม่นๆนะครับ จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตาม หรือว่ากดแชร์นะครับ ให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่ ชื่นชอบนะครับ ผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ในคลิปต่อไป คลิปใหม่ๆนะครับ ที่แอดมินคิมนำโชคพารวยเอามานำเสนอในคลิปต่อๆไป สำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบชุดเลขวิ่งนะครับ ชอบเลขวิ่งล่างนะครับ หรือว่าชอบเลขวิ่งบนนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอก หรือว่าอยากได้สูตรเจาะเม็ดเดียวก็คอมเมนต์มาบอกท้ายคลิปนะครับแอดก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบ เลขวิ่งเม็ดเดียว FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอ FC มิตรรักโชคดีมีความสุขทุกท่าน มีชัยทุกท่านครับผม สวัสดีครับ